สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสูตรหวยนะคะ ก่อนอื่นเราก็อ่านคำเตือนกันก่อนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำหวยนะคะสูตรนี้ค่ะ จากที่หลุดมาสองงวดหลังจากนั้นก็ เข้ามาสามงวดนะคะก่อนหน้านั้น งวดนี้หลุด เน้นให้ที่สามหกหกสามก็มาออกสามห้านะคะหลุดไปแต้มหนึ่ง ส่วนงวดนี้เน้นให้ที่เก้าสามนะคะ ก็มาออกแปดสามล่างก็หลุดไปแต้มหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลย จะมาลองให้เพื่อนๆพิจารณาดูว่า สูตรนี้จะเข้าไหมงวดนี้นะคะเพราะว่าถ้าเว้นระยะก็จะประมาณ สองสาม งวดก็จะกลับมาเข้าเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า ตามที่เคย ทำมาก่อนนะคะ หกห้า งวดนี้เน้นให้ที่หกห้านะคะ เพราะว่าห้ากับหกนี้ตรงหลายสูตรมาก หกห้าสามห้านะคะ แต่เด่นที่หกห้ามากกว่านะคะ งวดสิบหกตุลาหกสี่นี้นะคะเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะ ส่วนสูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะไม่เข้านะคะ เพราะว่าไม่มีคู่ แบบงวดนี้นะคะจับแล้วเข้านะคะงวดนี้ นี่ค่ะ จับแล้วไม่เข้านะคะมาที่แปดตัวเดียวนะคะ ส่วนงวดนี้ตรงไปที่เจ็ดและสี่นะคะเด่น ก็เลยจับคู่วินให้เลยนะคะเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่สี่สี่เจ็ดนะคะ แต่เด่นที่เจ็ดและสี่นะคะเพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูถ้ามาคู่เด่นแบบนี้ จะชอบออก เห็นไหมเจ็ด ถ้าไม่มีคู่ตรงนะก็จับคู่วินเลย บางทีก็เข้าบางทีก็หลุดนะคะเพื่อนๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้หนึ่งห้าเจ็ดนี้หวยกำลังวันนะคะวันเสาร์ สิบหกตุลาหกสี่นี้ มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดเพื่อนๆก็พิจารณาดูนะคะว่าชอบตัวไหน ก็ฝากกดติดตามช่องกดไลค์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ